คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ ไพ่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายเป็นไพ่ราชาแห่งดาบนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงโอกาสและความท้าทายใหม่ๆที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์มีเรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องงานต้องตัดสินใจและต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบและถี่ถ้วนครับในเรื่องของการทำงานเป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะเจอกับงานที่ยากงานที่ท้าทายหรือว่าเจอกับการที่จะต้องแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์บางอย่างนะครับในเรื่องของการทำงานเป็นช่วงเวลาที่หากอดทนทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จได้สิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนกลับมานะครับเป็นความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในเรื่องของการทำงานไพ่เดอะซันจะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาครับบางคนอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้แสดงฝีมือหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานสิ่งที่รอคอยสิ่งที่หวังไว้จะเป็นจริงได้สำเร็จได้นะครับใครที่อาจจะ กำลังสอบเข้านะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาต่างๆนะครับอาจจะต้องสอบเข้าหรือว่าสมัครทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบ ติดนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการกันบ้างนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับมีปัญหาหรือว่ามีสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ต้องแก้ไขนะครับหรือว่าอาจจะต้องรับมือแต่คุณจะผ่านไปได้นะครับรวมถึงมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายหรือว่าลงทุนกับอะไรใหม่ๆแล้วก็สำเร็จได้ด้วยดีด้วยนะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการเติบโตนะครับในเรื่องของธุรกิจที่ทำหรือการได้รับข้อเสนอดีๆทางธุรกิจครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการทั้งหลายนะครับส่วนคนค้าขายการค้าการขายพอไปได้ครับอาจจะมีปัญหาจุกจิกให้เหนื่อยใจแต่เหนื่อยไปเท่าไหร่เห็นเงินเท่านั้นเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายดีมีกำไรแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีปัญหาจุกจิกให้คอยแก้ตลอดในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานแต่จะเป็นโอกาสที่มาพร้อมกับการให้เรานั้นจัดการกับปัญหาบางอย่างสะสางปัญหาบางอย่างนะครับเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่อาจจะมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยที่เรานั้นต้องจัดการครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานไปได้สวยไปได้ดีครับแม้ว่าจะมีปัญหามีบททดสอบบ้างคนเกิดวันเสาร์จะเอาชนะปัญหาเหล่านั้นแล้วพบความสำเร็จที่รอคอยครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมานะครับดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับไพ่สามถ้วยจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินนะครับเงินที่รอคอยเงินที่หวังไว้นะครับจะเข้ามาจะเป็นจริงได้ครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่สามถ้วยยังจะพูดถึงใครที่ต้องทำยอดทำเป้านะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือค้าขายต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะทำได้ถึงยอดถึงเป้านะครับไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการเงินที่ดี การเงินที่คล่องตัว มีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือครับไพ่สี่คทาจะพูดถึงความมั่นคงทางการเงินของคุณนะครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเคยเก็บเงินไม่อยู่นะครับมีเท่าไหร่ก็ใช้หมดนะครับหรือมักจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะเก็บเงินได้ดีขึ้นเก็บออมได้มากขึ้นครับใครที่กำลังตั้งใจจะขายที่ขายทางนะครับหรือว่าอยากจะมีบ้านมีรถล้วนแล้วแต่สมหวังสมใจครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือไพ่ The Hangman นะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเจอปัญหาทางการเงินเพราะความไว้ใจของตัวคุณเองเป็นเหตุเพราะฉะนั้นอย่าค้ำประกันใครอย่าให้ใครยืมเงินระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นะครับมีไพ่สามถ้วยขึ้นมาอีกแล้วคราวนี้ถ้าขึ้นอยู่ในดวงโชคลาภแบบนี้เราจะพูดถึงการมีข่าวดีการเสี่ยงโชคแล้ว มีโชคลาภครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายมีไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยและไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาเราจะพูดถึงการมีโชคดีจากเด็กเล็กๆเด็กในบ้านนำพามาให้นะครับหรือว่าตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับเด็กที่นะครับอยู่ ลายล้อมรอบชีวิตคุณครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แนะนำให้คนเกิดวันเสาร์ทำบุญด้วยการทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ได้ดีครับดวงโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยให้กังวลใจนะครับไพ่สิบเหรียญเองก็จะพูดถึงในเรื่องของร่างกายในช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาก้ำกลายครับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเนื่องจากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิขึ้นมาครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดครับส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับใครที่เป็นโรคหัวใจ ความดันหรือผู้มีความเสี่ยงทั้งหลายนะครับให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ด้วยนะครับไพ่ราชาแห่งถ้วยก็เช่นกันนะครับเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินเช่นอาจจะไปกินอะไรที่ไม่ระวังก็ระวังจะเกิดโรคได้นะครับหรืออาจจะกินมากไปกินดึกนะครับอย่างนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของโรคอ้วนได้เช่นกันเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักคนเกิดวันเสาร์นะครับดูจะไม่สดใสมีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเราจะพูดถึงอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์นะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่เราจะพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่นอกจากจะไม่พัฒนาแล้วยังจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอ เว้นระยะห่างเพื่อทบทวนความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่อาจจะ ต้องจับเข่าพูดคุยกันถึงอุปสรรคปัญหาที่เข้ามากระทบความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะต้องจับมือกันก้าวข้ามสถานการณ์บางอย่างนั่นเองนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับระวังในเรื่องของการมีเรื่องหึงหวงครับไพ่สี่เหรียญจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องหึงหวงนะครับหรือว่ามีเหตุให้ทะเลาะกันได้ไพ่สี่ดาบจะพูดถึงเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับหรือว่าทะเลาะกันแบบไม่จบไม่สิ้นต้องระวังให้ดีครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายมีอะไรก็ใช้เหตุใช้ผลจับเข่าพูดคุยเคลียร์ใจนะครับจับมือคนรักก้าวข้ามสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้ครับในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนโสดกันบ้างนะครับคนโสดยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีคู่ก็มีคู่ยากแล้วก็ตัวคนโสดเองโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักอยู่แล้วในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับยังไม่เปิดใจให้ใครเรียกได้ว่าตัวเองก็ยังไม่พร้อมแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ชอบไม่เจอคนที่ใช่ไม่เจอคนที่ใจตามหาด้วยครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็จองคิวดูดวงสอบถามค่าครูกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ